ไหนคะ
ครับ ชื่อนายกัลยาภาพบำรุงศิลป์ครับ อยู่ชั้นปวสสองปีสองทับหนึ่งสาขาการตลาดครับ
ไอเรียนที่ซีบ้ามากี่ปีแล้วคะ
เรียนมาห้าปีครับพี่
ใช้ชีวิตห้าปีที่ซีบ้าเป็นไงบ้างลูก
ก็สนุกครับ มีอะไรให้ทำหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ถึงแม้จะมีอุปสรรคเรื่องโควิด ก็ โรงเรียนก็เปลี่ยนแปลงไปครับ แต่ว่าการเรียนการสอนอาจารย์กับนักเรียนเป็นกันเองมากครับ ใช่ แล้วก็มีน้อง ๆ พี่ ๆ ที่เป็นกันเองมาทำให้รู้สึกว่าโรงเรียนไม่น่าเบื่อครับ
ใช้ชีวิตที่ซีบ้าอะไรที่ภูมิใจที่สุด
ก็น่าจะเป็นปีนี้ครับ ได้เป็นประธานดีเด่นครับ ประธานกีฬาสีดีเด่นครับ ใช่
อยากจะฝากอะไรกับน้องๆที่จะเข้ามาเรียนที่ซีบ้าไหมคะ
ก็ถ้าน้องๆอยาก มีตัวเลือกทางเลือกอื่นนะฮะ เช่นไม่ใช่สายสามัญก็จะมีสายอาชีพ ก็แนะนำที่นี่ครับ มีทั้งสาขาการตลาด คอมบัญชี สาขาธุรกิจต่างๆ นานานะฮะให้น้องๆได้เลือกเรียน แล้วก็สามารถทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยได้ครับ อาจารย์เป็นกันเองมากครับผม